New Gen ทีก้าอย่างทริกเกอร์ก็มาแล้ว ปีถัดมา New Gen ไดนาอย่างเด็กเกอร์ก็มาให้เห็นอีก โอ้ นี่มันสวรรค์ของแฟนๆ TDG ชัดๆ แล้วแฟนอุลตร้าแมนไกอาอย่างผม ตั้งหน้าตั้งตารอ New Gen ของเรื่องที่ตัวเองรักที่สุด อยากเห็นดีไซน์ใหม่ของไกอา อยากเห็นว่าเขาจะออกแบบอากูลเวอร์ชัน New Gen ยังไง ในที่สุดอุลตร้าแมนประจำปี 2023 ก็ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการอุลตร้าแมนเบรซ่าฮะไหน New Gen ไกอาผมอะ
命の行方を照らすため光を明日を導け。
ตอนที่ผมเห็นเรื่องนี้ประกาศครั้งแรกผมเสียใจและรู้สึกผิดหวังมากๆ ผมยอมรับตรงๆนะ จากที่มันควรจะเป็น New Gen เรื่องที่ผมรัก กลายเป็นซูบุรายะแกข้ามไปทำเรื่องใหม่ที่เป็นเอกเทศของตัวเองเลย ไม่ยุ่งเกี่ยวและไม่ต้องพึ่งพารุ่นพี่คนไหน เผยดีไซน์แรกออกมาแบบโคตรเท่ เพิ่มความแปลกใหม่โดยการที่ให้ร่างสถิตเป็นหัวหน้าหน่วย จากปกติแล้วพระเอกจะมาเป็นสมาชิกคนหนึ่ง แต่เรื่องนี้อุลตร้าแมนเป็นถึงระดับหัวหน้า มีวุฒิภาวะ มีครอบครัว นี่คงจะเป็นความแปลกใหม่ที่ดีพอที่จะทำให้ผมหายเศร้าจาก New Gen ไกอาได้ แต่ก็ต้องยอมรับว่าผมไม่ได้ดูมันเลยในตอนฉาย คงเป็นเพราะในช่วงนั้นผมวุ่นวายกับการเรียนมหาลัยปีสุดท้าย แต่อย่าว่าเบลซ่าเลยครับ kamen rider กีส kamen rider ก็อตชาร์ดหรือแม้กระทั่งคิงโอเจอร์ผมไม่มีเวลาแตะมันเลยด้วยซ้ำ นับว่าเป็นเรื่องที่ดีของอุลตร้าแมนยุคหลังเลยละมั้งครับ ที่เขาทำออกมาแค่ 25 ตอน มันจึงชิงจบก่อนที่ผมจะเรียนจบซะอีก พอผมอยากดู มันก็มีให้ผมดูแบบครบ 25 ตอนแบบพากย์ไทยด้วย บอกเลยว่าโคตรฟินครับ ผมใช้เวลาดูมันหลายครั้งมากๆเลยนะครับ ยอมรับว่ามันมีทั้งตอนที่เอื่อยเฉย มีทั้งตอนที่ง่วงนอน มีทั้งตอนที่น่าเบื่อบ้างในช่วงแรก ทำให้ผมเดี๋ยวก็เปิดดูจบตอนไปก็ไม่ได้มีความอยากจะดูต่อ ก็ปิดไปหาอะไรทำอย่างอื่น นึกขึ้นได้ก็กลับมาเปิดดู ยอมรับเลยว่าช่วงต้นๆของมันทำออกมาได้น่าเบื่อมากๆ เอาจริงๆถ้าผมไม่สั่งตัวเองให้ลุกมาดูมันนะ ผมว่านะ ผมคงไม่ได้เปิดดูมันจนจบเองหรอกครับ เพราะความน่าดึงดูดของมันในช่วงแรกๆมันต่ำมากๆ แต่พอผ่านตอนที่ 6 7 8 ไป ตัวหนังมันเริ่มจะเล่นปมอะไรที่เรารู้สึกอยากติดตาม ในที่สุดหลังจากนั้นผมก็ดูมันรวดเดียวจบภายใน 1 วันเลยละครับ ผมบอกเลยว่าผมชอบมาก ถ้าให้เปรียบเทียบผมอยากให้คุณนึกถึงหนังเรื่อง One Cut of the Dead อะครับ ถามจริงใครเคยดูหนังเรื่องนี้นะ แสดงว่าคุณเป็นสายชอบเสพหนังอยู่พอตัวนะเนี่ย มันเป็นหนังซอมบี้กากๆเรื่องหนึ่งที่ช่วงต้นเรื่องแม่งน่าเบื่อมากครับ อะไรก็ไม่รู้ ดูแล้วง่วงแล้วรู้สึก what the fuck สุดๆ แต่พอผ่านช่วงนั้นไปได้ โอ้โห มันเป็นหนังที่ดีมากๆ มันจะเล่าอะไรหลายๆ อย่างที่ดูสมเหตุสมผล เราดูแล้วถึงขั้นบูชาขึ้นหิ้งเลย แต่อุลตร้าแมนเบรซ่าก็ไม่ได้ถึงขั้นยอดเยี่ยมขนาดนั้น มันก็ยังมีตอนที่น่าเบื่อมาแทรกบ้าง สลับกับเล่าแกนหลักของเรื่องบ้างปะปนกันไป การเล่าของเรื่องก็จะเล่าในสไตล์อุลตร้าแมนยุคเก่า ไม่ต้องมีร่างใหม่ ไม่ต้องมีรุ่นพี่มาช่วย ไม่ต้องใช้พลังจากรุ่นพี่ แค่ใช้พลังดิบจากตัวละครเอง เอาชนะได้ด้วยกลวิธีในการรบต่างๆ ผสมผสานกับพลังของอุลตร้าแมนบ้างในบางตอน มันทำออกมาได้ลงตัวมากๆ การเล่าเรื่องก็จะเล่าเรื่องแบบจบไปเป็นตอนๆ มีแก่นเรื่องหลักมาเล่าผสมกันไป แต่หลักๆ เขาก็จะสร้างเรื่องราวขึ้นมาใหม่ และจะเล่าให้เหล่าตัวเอกเคลียร์มันไปแบบนี้เรื่อยๆ แล้วค่อยมาขยี้เนื้อเรื่องเอาช่วง 2 ตอนสุดท้าย ผมบอกเลยว่า 23 ตอนที่ผ่านมา มันสร้างมาเพื่อให้เรามีอารมณ์ร่วมกับ 2 ตอนสุดท้ายให้ได้มากที่สุด จุดเด่นของเรื่องนี้ผมคงยกให้ความแปลกใหม่ ตรงที่หัวหน้าหน่วยอย่างฮิรุมะเกนโตะเป็นอุลตร้าแมนเบลซ่า มันทำให้เราเห็นถึงกลิ่นความเป็นผู้นำของตัวเอก ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนในการต่อกรกับสัตว์ประหลาด หรือบริหารลูกน้องในทีม หรือแม้แต่ part ในการที่เขาเป็นหัวหน้าครอบครัวเองก็ตาม มันเล่าออกมาได้ดีและสมจริงมากๆ ไม่ต้องดึงดราม่าอะไรให้มากมาย แค่แสดงให้เห็นถึงหน้าที่และความรับผิดชอบของคนเป็นพ่อ หรือการรับผิดชอบตัวเองในหน้าที่การงาน หนังมันถ่ายทอดให้คนอายุ 24 อย่างผมดูแล้วอินได้ง่ายๆมากเลยล่ะครับ ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมคนถึงไม่ชอบกันนะ มันก็เล่าในแบบเก่าๆ ที่ back to basic ดีนี่ ซีรีส์อุลตร้าแมนมันก็เพิ่งมาหวือหวาแปลกใหม่ตอนอุลตร้าแมนกิงกะเองนะ จนผมลืมนึกไปเลยว่า อ๋อ อุลตร้าแมนกิงกะมันก็ผ่านมา 11 ปีแล้วนี่เนาะ พูดแล้วก็รู้สึกแก่เลยฮะ ระหว่างทางมันก็มีอุลตร้าแมนที่มาสร้างความแปลกใหม่ เล่าเรื่องได้สนุกให้เราได้เห็นหลายๆเรื่อง จนถึงตอนนี้ผมก็พอเข้าใจในหลายๆคนที่ดูเรื่องนี้แล้วไม่ชอบ ผมว่าเรื่องนี้มันทำออกมาตอบโจทย์เด็กหนวดซะมากกว่า ไม่ถึงขั้นต้องแก่หรอกครับ แค่ 20 กลางๆขึ้นไป คนที่เข้าสู่วัยที่ต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเอง วัยที่ต้องรับผิดชอบในหน้าที่การงาน ผมว่าคนประเภทนี้แหละจะอินกับอุลตร้าแมนเบลซ่าได้มากที่สุดครับ ซึ่งผมดูแล้วผมอินและชอบมากๆ การเล่าเรื่องของเรื่องนี้มันจะเป็นกราฟขึ้นขึ้นลงลงเป็นฟันปลาครับ เล่าเนื้อหาหลักสลับกับเนื้อหาเสริม บางตอนก็ข้ามไปเลยก็ได้ไม่ได้มีความสำคัญอะไร จุดเด่นของเรื่องนี้ที่ผมชอบที่สุดเลยก็คือหน่วยสคาร์ดครับ เขาเป็นหน่วยงานที่ออกแบบมาได้ดีหน่วยงานหนึ่งเลย การทำงานดูเป็นระบบระเบียบ เน้น tactical ในการรบ เน้นการวางแผน และการสื่อสารกับคนในทีมเป็นหลัก แต่ละคนก็มีหน้าที่และบทบาทของตัวเองที่สำคัญแตกต่างกันไป มันจึงทำให้หน่วยนี้ดูมีมิติและทำให้เรารักหรือผูกพันกับสมาชิกในหน่วยได้ไม่ยาก แต่ถ้าถามถึงข้อเสียที่ทำให้คนไม่ชอบเรื่องนี้ ผมก็พอมองออกอยู่บ้างครับ ว่ามันน่าเบื่อไม่หวือหวา ถ้าเป็นคนที่ต้องการความเข้มข้นอย่างต่อเนื่อง เบลซ่าผมยังมองว่ายังไม่ตอบโจทย์ครับ ผมว่าเรื่องนี้เหมาะกับคนที่ไม่ได้ต้องการความหวือหวาอะไร เสพเพื่อความสนุก ความบันเทิงในแต่ละตอน อารมณ์แบบดูไปเรื่อยๆจนจบอะครับ เรื่องนี้มันจะไม่เหมาะกับการมานั่งดูทีเดียว 25 ตอนครับ ผมรับประกันเลยว่าคุณจะเบื่อและหาวแน่นอนนะครับ เรื่องนี้มันจะเหมาะกับการค่อยๆดูไปเรื่อยๆ มากกว่า ไม่โหม ไม่ยิงยาว ยิ่งคนไหนที่ตามสัปดาห์ละตอน ผมมองว่าเหมาะสมมากๆในการเสพอุลตร้าแมนเบลซ่านะครับ สรุปส่วนตัวผมก็ยังคงชอบเรื่องนี้นะ รักเลยแหละ มันมีอะไรหลายๆจุดที่ทำให้เรารู้สึกผูกพันได้ไม่ยาก แต่ถ้าถามว่ามันยอดเยี่ยมถึงขั้นอยากแนะนำให้ทุกคนดูหรือเปล่า ผมก็คงต้องบอกว่าไม่ ยิ่งคุณดูอุลตร้าแมนเซตมาแล้ว อย่ามาคาดหวังกับภาคนี้เลยครับ ผมว่าไม่ควรอย่างแรง มันเฉพาะกลุ่มจริงๆครับสำหรับอุลตร้าแมนเบลซ่า เอาง่ายๆว่าถ้าอยากดูก็ดูเถอะครับ ถ้าจะมาดูเพราะฝืนผมว่าอย่าดูเลย มันไม่ได้สนุกขนาดนั้น แค่มันจะตรงจริตของใครบางคนแค่นั้นเองสำหรับเรื่องนี้ โดยรวมแล้วสำหรับผม ผมชอบเรื่องนี้มากๆเลยครับ ในส่วนของเพลงประกอบนะครับ ทั้งเพลงเปิดและเพลงปิดสำหรับผม ส่วนตัวผมมองว่ามันสนุกฟังได้เพลินๆและมันใช้ได้ครับ เพลงเปิดอย่าง All Spectrum ก็เป็นเพลงหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นเพลงที่สนุกและมันมากๆในซีรีส์อุลตร้าแมนหลายๆเรื่องเลยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนลองไปหาฟังนะ ในส่วนของเพลงปิดนะครับ เพลงปิดเรื่องนี้ก็จะมีอยู่ 2 เพลงนะครับ เพลงแรกก็คือ Black Star ที่ได้คุณไมดาลินคนไทยของเรานะครับมาร่วมร้องเผื่อใครไม่รู้นะก็เป็นเพลงหนึ่งที่สนุกมากๆนะครับ เสียงของคุณไม้ก็เพราะมากๆครับ เพลงที่ 2 ก็ Brave Blazar ก็ไพเราะใช้ได้อีกเช่นกันครับ ก็ได้คุณมาเดลินมาร่วม featuring ในเพลงนี้เช่นกันครับ ก็ทั้ง 3 เพลงที่ผมกล่าววันนี้ก็ถือว่าเป็น 3 เพลงที่ดีมากๆของวงการอุลตร้าแมนครับ ก็อยากให้ลองไปหาฟังดูสำหรับ All Spectrum Black Star แล้วก็ Brave Blazar ครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับความรู้สึกหลังจากที่ดูอุลตร้าแมนเบลซ่าส่วนตัวแล้วก็ยังคงให้มันเป็นเรื่องที่กลางๆ พอดูได้ อยากแนะนำให้คนที่อยากดูจริงๆครับ ใครที่อยากดูเพราะแบบว่าชอบเซตชอบเรื่องนั้นเรื่องนี้ผมมองว่าเรื่องนี้ไม่ตอบโจทย์จริงๆครับ มันค่อนข้างที่จะน่าเบื่อและเล่าเรื่องแบบเป็นเส้นตรงเนิบๆนะครับ กราฟสลับขึ้นลงเป็นฟันปลาเนาะอย่างที่ผมได้กล่าวไปในคลิปเนาะก็ไม่เหมาะกับแฟนๆอุลตร้าแมนยุคใหม่ละกันผมบอกงี้เนาะถ้าเป็นแฟนอุลตร้าแมนยุคเก่าผมว่าเบลซ่าก็น่าจะตอบโจทย์นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับGakuDesuต่อไปด้วยนะครับความรู้สึกหลังดูใน episode หน้าผมจะพูดถึงและเล่าเกี่ยวกับอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย